สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับพังสมหญิงพังส้มโอนะครับ <laughs> วันนี้นะครับได้มีเวลาว่างนะครับเพิ่งว่างนะครับเราก็เลยนะครับมาถ่ายคลิปก่อนเนาะนะครับก็สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับวันนี้นะครับ พ่อควานนะครับก็ ไม่มีเวลานะครับผมที่จะถ่ายคลิปลงนะครับเนาะนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมนะครับเพราะว่า <laughs> ธุระเยอะเหลือเกินนะครับเนาะนะครับผมก็ แม่แม่ เอฟ ซี นะครับคงเข้าใจเนาะนะครับว่าพ่อควานเนาะนะครับ วันนี้นะครับน้องสมน้อง ปานขวัญนะครับปานขวัญของเรานะครับ ได้ตื่นนะครับได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็กินนมนะครับก็ อากาศสดชื่นดีนะครับก็จะเย็นๆหน่อยนะครับ <laughs> เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนะครับตั้งแต่อาจารย์นะครับได้มาเป่านะครับให้กับน้องปันฝันของเรานะครับอาการของน้องนะครับผมก็เริ่มดีขึ้นนะครับดีขึ้นตามลำดับนะครับดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็สดใสร่าเริงนะครับ ก็ขอบคุณนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมที่คอยเป็นห่วงนะครับผมที่คอยให้กำลังใจนะครับให้กับพ่อควานเองนะครับหรือให้กำลังใจนะครับให้กับครอบครัวนะครับของน้องปันฝันเองเนาะนะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ช่วยเป็นกำลังใจนะครับ <laughs> เสียงไม่ค่อยดังเนาะนะครับเพราะว่านะครับพ่อควานนะครับ ช้างนะครับครอบครัวของพ่อควานเองนะครับอยู่ติดกับโรงสีข้าวอยู่นะครับทั้งทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับโรงช้างนะครับก็จะอยู่ตรงกลางนะนะครับผม <laughs> ตอนนี้ยังกินนมอยู่นะครับก็จะกินนานหน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่งตื่นนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี เนาะ เมื่อวานนะครับตั้งแต่นะครับอาจารย์นะครับได้มาเป่าเสร็จนะครับน้องก็ได้เล่นนะครับเดินเล่นนะครับวิ่งเล่นอยู่ในคอกนะครับก็ประมาณสัก สองชั่วโมงนะครับสองชั่วโมงนะครับสองชั่วโมงเสร็จนะครับน้องก็ได้กินนมอีกนะครับกินนมเสร็จแล้วนะครับพ่อควานนะครับก็จะปู ปูที่นอนนะครับไว้ให้นอนนะครับแล้วก็มานอนนะครับครึ่งชั่วโมงนะครับถึงครึ่งชั่วโมงเสร็จนะครับก็จะตื่นขึ้นมากินนมอีกนะครับ กินนมอีกนะครับ กินนมเสร็จนะครับก็มานอนอีกประมาณสองทุ่มนะครับสองทุ่มครึ่งนะครับก็นอนอีก อ่าหนึ่งชั่วโมงนะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับก็ตื่นขึ้นมากินนมแล้วก็ไม่นอนอีกเลยนะครับแล้วก็ อ่าเล่นนะครับจนสว่างเลยนะครับเล่นจนสว่างเลยนะครับอ่าแม่ของเขาก็จะนอนนะครับอ่าเมื่อคืนนะครับก็จะนอนอ่าสี่ทุ่มห้าสิบนะครับสี่ทุ่มห้าสิบนะครับน้องอ่าน้องสมหญิงของเรานะครับอ่าพอนอนเสร็จนะครับแล้วก็อ่าน้องปันฝันนะครับก็จะขึ้นเหยียบเล่น <laughs> ก็จะขึ้นอ่าเหยียบหน้าแล้วก็เหยียบท้องแม่นะครับผมนะครับอ่าเราไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับเพราะว่าเราปิดไฟนะครับให้นอนเนาะนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี <laughs> ไม่กล้าถ่ายนะครับไม่กล้าถ่ายกลัวอ่า อ่าน้องสมหญิงตื่นเนาะนะครับผมเราไม่อ่าพ่อควานไม่ได้ถ่ายเลยนะครับเพราะว่าอ่าปิดไฟด้วยนะครับพ่อควานปิดไฟด้วยนะครับ อ่าหลังตีตื่นเสร็จนะครับอ่าน้องวันฝันนะครับก็เล่นได้อ่าทั้งคืนเลยนะครับแล้วก็ อ่าน้องสมหญิงเมื่อคืนนะครับก็จะนอนอยู่ที่อ่าสองชั่วโมงครึ่งนะครับสองชั่วโมงครึ่งนะครับอ่าหลังจากนั้นก็ตื่นขึ้นมานะครับก็หลังจากนั้นตื่นขึ้นมาก็จะให้อ่าน้องปันฝันนะครับแล้วก็กินนมนะครับกินนมนะครับ กินนมเสร็จนะครับก็น้องปันฝันก็จะวิ่งเล่นอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับพ่อฟานนะครับก็อ่าก่อไฟนะครับจุดจุดไฟไล่ยุงนะครับให้กับอ่าน้องปันฝันเนาะนะครับ แล้วพอตีห้านะครับพ่อฟานนะครับก็จะทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดที่อยู่ที่กินนะครับของน้องอาสมหญิงนะครับของน้องปันฝันเองนะครับ ทำเสร็จนะครับทำเสร็จแล้วก็ พ่อควานนะครับก็ได้ไลฟ์สดให้ดูนะครับเนาะ นะครับ <laughs> ทำเสร็จนะครับน้องก็ได้กินนมกินนมเสร็จนะครับก็ไลฟ์สดนะครับน้องก็จะนอนอยู่ข้างหน้าเลยนะครับเนาะ <laughs> ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับเล่าเรื่องตั้งแต่เมื่อวานนะครับจนถึงตอนเช้านะครับผมนะครับตอนเช้า ไลฟ์สดเสร็จนะครับพ่อควานนะครับก็ได้ไปทำความสะอาดของแม่ส้มโอนะครับ ทำทำความสะอาดของแม่ส้มโอกลับมานะครับ <coughs> อ่ากลับมาเสร็จนะครับต้องอ่า ต้องมาบอกนะครับหลานนะครับให้อ่าบรรจุนะครับบรรจุนะครับอ่า โลกช้างนะครับของน้องปันฝันเนาะนะครับที่คนละแผนกนะครับอาพ่อควานก็ได้แนะนำนะเนาะนะครับได้แนะนำ ให้อ่าจัดเป็นคิวเป็นเรียงเรียงคิวไปนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับผม <laughs> นี่ก็กินนมนานแล้วนะครับผมนี่คอยดูนะครับว่าน้องกินนมเสร็จนะครับแล้วน้องก็จะไปไหนต่อนะครับ <laughs> จะไปไหนต่อนะครับว่าจะไปนอนที่ไหนนะครับจะไปนอนที่เดิมนะครับหรือจะเล่นนะครับก็คอยติดตามนะครับ กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนนะครับ <laughs> ตอนเย็นไม่นอนเล่นอย่างเดียวเลยโอ้คนสวยเรา กินอีกแล้วอ่ะกินนานๆเลยลูก อ่ะตอนนี้ต้อง ชาร์จแบตก่อนนะครับตอนนี้ชาร์จแบตก่อน <laughs> อ่ะเติมพลังก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย จะไปนอนอีก คงไม่เล่นนะครับน้องปันฝันนะครับพ่อควานก็จะ อ่าว่าน้องคงไม่เล่นเลยนะครับว่าจะไปนอนต่อนะครับโอ้ไปไหนต่อนี่ ยิงถอยก่อนลูก ถอย ถอยก่อน ยิงถอย ก็คลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะกด กระดิ่งด้วยนะครับ ก็คลิปหน้าก็จะ ถ่ายใหม่นะครับ <laughs> คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงนี้นะครับผมก็สวัสดีครับผม